เจอเจอกันกับน้องหญิงอีกแล้วค่ะวันนี้น้องหญิงมาซักผ้าที่ร้าน OTTERI นะคะ อยู่แถวโรงงานค่ะ ถนนสุขาภิบาลห้านะคะ เลิศเลิศค่ะมื้ออื่นสิไปเที่ยวก็เลยสิมาซักอบแห้งมื้อนี้ประชุมค่ะบ่มีเวลาได้ซักผ้ามื้ออื่นสิตื่นแต่ดึกไปราชบุรีค่ะ น้องหญิงมาถึงน้องหญิงก็มันหยอดเอาเหรียญนะคะ เพื่อจะเอาน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะซองละห้าบาทค่ะน้องหญิงใส่ประมาณสี่ซองนะคะ แล้วก็ไปหยอดเหรียญซักค่ะ ซักผ้าประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ อบประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็จะเสร็จค่ะ ร้านสะดวกซักสบายสบายได้เวลานั่งพักผ่อนที่นั่งเป็นกันหลายหลายแม่จ๋ามีความสุขพัดลมก็เย็นค่ะ เอาเวลาว่างให้ใช้ประโยชน์นั่งตัดคลิปวนไปนะคะม่วนหลาย ท่านเขางานพอดีค่ะสองโมงค่ะบตัญญาค่ะ ร้านสะดวกซัก OTTERI ที่น้องหญิงคู่ควรค่ะ ผ้าแห้งแล้วค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายจ้า